กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Bless Unleashed Unleashed ช่างมันนะครับนะชื่อเกมอ่านยากชิบเป่งเลย ก็วันนี้มาเป็นไกด์ครับแนะนำคนที่มีปัญหาเรื่อง กระเป๋าเต็ม สุดยอดเกมนี้นะครับ ก็เกมนี้คุณจะสังเกตว่าคุณเริ่มเล่นมาแรกๆครับ คุณก็ยังไม่มีของอะไรอยู่แล้วนะ กระเป๋ามันจะว่างๆนะ แต่พอเล่นไปสักพักกระเป๋าเต็มแน่นอนครับ เกมนี้ หากระเป๋าเองครับ <laughs> ขยายกระเป๋าเองนะ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาก็แนะนำก็ให้มาฝากของกับ NPC Warehouse ก็ได้นะ นี่กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีเอาไว้ให้ฝากของนู่นนี่นั่น แล้วแต่ความสะดวกนะ เป็นคลังส่วนตัวครับ แล้วก็เป็นมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นคลัง Account นะ น่าอาจเป็นไปได้ว่าอาจจะโอนย้ายของบางอย่างระหว่างตัวละครก็ได้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะทำได้ เพราะว่ามีครั้งส่วนตัวครับ เฉพาะตัวละครแล้วก็ Account ด้วยนะ อันนี้ก็ว่ากันไปครับ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการขยายกระเป๋านะครับ ก็มีด้วยกันหลายแบบครับ อาทิยกตัวอย่างเช่นอ่ะไปดูก่อนนะครับ ที่หากันแบบอยู่ดีๆก็มีครับ พวก เป็นตั๋วนะครับนะเป็นตั๋วอย่างเงี้ยจะเป็นbag นะครับ expansion ticket ประมาณนี้ครับ อาจจะโผล่มาในซองจดหมายบ้าง อาจจะโผล่มาตามแคมเปญบ้างก็ เป็นเหมือนของไอเทมอีเวนต์นะ ประมาณนั้นแหละ ก็จะโผล่มาแต่ว่าก็อาจจะไม่ มากไม่มายครับนะ ส่วนใหญ่แล้ว ไอ้พวกนี้ก็จะมาตามกิจกรรมซะมากกว่าครับ เดี๋ยวก็โผล่มาครับ ก็กดใช้ไปอาจจะได้1หรือ2ก็แล้วแต่ที่เขากำหนดไว้นะครับนะ แต่จุดสำคัญจริงๆก็คือการขยายกระเป๋าโดยใช้ไอเทม ตัวนี้ครับนะ เดินมาปุ๊บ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 นะ ไหนอยู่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 ไหนนี่ครับนะ bag นะครับ bag ที่แปลว่ากระเป๋า pouch ที่แปลว่าเอาไว้มันเป็นเหมือนยังไงเป็นตัว <laughs> ผมเรียกว่าเศษกระเป๋ามากกว่านะผมเรียกว่าเศษกระเป๋าแล้วกันนะคือการรวบรวมสิ่งนี้ครับให้ได้4ชิ้นนะแล้วก็ไปส่งที่ NPC ครับเขาก็จะทำการเย็บรวมกันเป็นกระเป๋าให้เรา นะครับได้มา1ช่องนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปส่งให้ดูเลยกันนะว่าไปส่งกับ NPC คนไหนนะครับ ก็ NPC ตัวนี้ก็จะอยู่หลายเมืองอยู่นะครับนะนี่เดี๋ยวเมืองไหนมีบ้างนะ มีเมืองไหนเอ่ย ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่หลายเมืองแหละ นะ แต่มันจะไม่ค่อยโผล่นะครับนะ <laughs> ปึ๊บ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 ช่างมันเถอะจะอยู่ตรงไหนก็ช่างมันนะ เอาไปเมืองหลักดีกว่าครับ ก็ NPC หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอวิ่งไปแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาถึงแล้ว NPC เขาจะชื่อว่า NPC Bag Bag ที่แปลว่ากระเป๋าอะนะแล้วก็ Merchant นะครับ คุยกับเขานะครับ
I've got some good stuff here.
พอคุยกับ เขาแล้วเอาไอเทม 4 ชิ้นที่เรามีอยู่แล้วนะ มีย้ำนะครับ 4 ชิ้นมาส่งให้เขา แล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมมันก็จะเขียนว่า bag capacity เพิ่ม 1 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมา 1 นะ จาก 57 นะครับนะ เห็นไหม ก็เราสามารถรับซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ นะ รับซ้ำได้นะครับ นะ รับซ้ำได้ตลอดเลยครับ เขาก็บอกว่าแค่เก็บ bag price เศษกระเป๋าเนี่ยครับนะ4ชิ้นนะ เอามาให้แค่นั้นเอง จะไปสะสมมาก่อนหรือว่าจะรับ quest ก่อนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับนะ เพราะยังไงซะคือต่อให้คุณสะสมมาเยอะแบบ10 40 อันอย่างเงี้ย คุณมาส่งคุณก็กดรับ quest แค่ครั้งเดียวครับ แล้วมันจะเพิ่มให้ 10 กระเป๋าทันทีเลย เพราะว่าเกมนี้เราไม่ต้องกดหลายรอบนะ เรามีของเท่าไหนมันก็จะรับทีเดียวแล้วก็จ่ายไปทีเดียวจบเลยนะครับนะ ไม่ต้องมากดหลายรอบครับ ไม่จำเป็นว่าต้องรับหลายรอบนะ แล้วก็การจะหาเศษกระเป๋านี่หาได้ไม่ยากครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอมาให้ดูนะว่าการหาเศษกระเป๋าเนี่ยหาจากไหนนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปคลิปวิดีโอที่ว่าหาเศษกระเป๋าเลยแล้วกันนะ คุณจะเห็นในแผนที่นะดู minimap นะ ตรงนี้นะครับซูมเข้าไปอ้าวไม่เห็นเฉยนะครับ minimap ผมเนี่ยจะเป็นรูปกล่องแบบนี้นะครับนะ คุณจะหาได้ตาม map ทั่วไปนะครับนะ map ทั่วไปบ้างในเมืองบ้างคุณจะเจอนะครับนะ จุดสังเกตที่สำคัญคือมันจะมีลูกศรสีเขียว ลงข้างล่างหรือว่าขึ้นข้างบน ไอ้ลูกศรสีเขียวขึ้นข้างบนนะครับ ลูกศรสีแดงลงข้างล่างนะ ก็แสดงตำแหน่งว่าสูงต่ำนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไฮโลนะ ก็มันจะแสดงครับว่าไอ้กล่องตัวนี้มันอยู่ตรงไหนครับ นี่ไงเนี่ยโอเคนะครับ พอเปิดมาปุ๊บมันก็จะได้ไอเทมมาแล้วเป็นเงินเป็น artifact shard นะครับ แล้วก็เศษกระเป๋า โอเค กลับมาครับ หลังจากได้ดูวิดีโอแล้วเป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจนิดนึงยังนิดนึงนะว่ากระเป๋าเนี่ยเวลามันโชว์นะ หลักๆเลยคือมันไม่โชว์บนแผนที่ให้เราเห็นนะครับเนี่ยมันโชว์ใน minimap นะ ก็ให้ใช้ minimap ของคุณเป็นเรดาร์แล้วกันนะครับนะ เวลาหากล่องก็อาจจะหายากนิดนึงครับ แต่ผมมั่นใจว่าคือทั้งในเมืองทั้งใน map ที่มีหาได้ทั่วไปนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะ ไม่มีปัญหาเรื่องกระเป๋าเต็มอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าจะให้เรา มาแบกของนู่นนี่นั่นมันก็ใช่เหตุนะครับนะ มาแบกของกลับเมืองนี่มันก็ใช่เหตุนะครับนะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าเอ๊ะระหว่างต่อสู้แล้วกระเป๋าเต็มนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปครับไอเทมที่เรา drop จาก monster นะ ถ้าเกิดไม่สามารถเก็บในตัวได้นะครับก็มันก็จะมาอยู่ในไอ้นี่นะครับนะนี่ในจดหมายนะ เขาก็จะส่งมาลงจดหมายแทนนะครับแต่ว่า แน่นอนคุณต้องเคลียร์กระเป๋าในการรับก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะ <laughs> รับของไม่ได้นะครับก็หวังว่า ทริคตรงนี้หวังว่าคงจะช่วยได้นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับถ้า มีอะไรให้ทำอีกนะ ถ้าชื่นชอบกด like subscribe ด้วยครับออกไปไหนปิดปากปิดจมูกนะครับนะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับกับผม MidtionG ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ